เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นน้องนั่งก่อนนั่งก่อนใจเย็นนั่ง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 
นั่งไม่ได้ พี่คะหนูจะไม่อยากอยากให้หนูหน่อย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหย่ากันเรื่องอะไร
แฟนหนู มันติดหญิง
ฮะ ติดหญิง
แล้วไม่ได้ติดหญิงแค่คนเดียวด้วยนะคะมันติดตั้งสามคนนะ
ตั้งสามคนเลยเหรอ สภาพนี้เนี่ยนะ
อ้าวพี่
โทษโทษ ต่อต่อเลยน้องพูดต่อเลย
ไม่พอนะพี่ มันยังเล่นจัดกันทั้งคืนเลยอะ
ฮะ จัดกันทั้งคืน
ใช่ดิพี่ดูสภาพมันดิอ่อนเพลียไหลเรี่ยวแรงไปหมดแล้ว
เอาเป็นว่าจะหย่าก็หย่าได้อยู่หรอกแต่พี่อะอยากให้เราสองคนอะคุยกันดีๆก่อน เพราะไม่อยากให้ถึงขั้นฟ้องหย่ากัน อันนั้นเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน
หนูมีหลักฐาน หนูเป็นรูปมาสดๆร้อนๆเลยนี่ค่ะ
ฮะที่บอกว่าสามีติดสาวเนี่ยคือติดสาวจากการ์ตูนเนี่ยนะ
โหพี่ไปอยู่ไหนมา BLEACH เขามีเกมแนว เอ อาร์ พี จี แล้ว
เฮ้ย
ภาพสวยคมชัด เอฟเฟกต์อลังการ ให้พี่ได้ย้อนรอยสัมผัสกับเนื้อหา BLEACH อย่างจัดเต็ม
โห
ได้แล้วในเกม BLEACH Soul Resonance
และที่บอกว่าจัดพร้อมกันสามคนล่ะ
<laughs> ก็ระบบในเกมไงพี่ ที่ผู้เล่นจะสามารถจัดทีมต่อสู้สามตัวละครสำหรับการต่อสู้หลัก
โห
และสามารถสลับตัวละครได้ทันทีโดยไม่มี cooldown เลยนะพี่ นอกจากตัวละครสาวแซ่บที่พี่เห็นอยู่แล้วตอนนี้ ยังมีตัวละครจาก BLEACH อีกเพียบ รอพี่อยู่ในเกม
แต่มันก็เลือกเล่นแต่ตัวละครสาวๆสวยๆอะพี่ มันถึงได้ซ้อมขนาดนี้เพราะมันไม่ยอมหลับยอมนอนไง
เอาก็เกมมันมันน่ะ แต่เขาจะบอกตัวเองอย่างหนึ่งเลยนะ ถึงเกมจะมันสาวจะสวยแค่ไหน แต่ก็ไม่มีใครอ่ะคว้าหัวใจดวงนี้ไปจากตัวเองได้หรอกนะ I love you baby
บ้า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 
เขารักตัวเองที่สุดเลยนะ
จริง เขาขอโทษนะเขาก็รักตัวเองเหมือนกันเขาจะไม่งี่เง่าอีกแล้ว พี่หนูไม่อยากกันแล้วจ้ะคืนดีกันแล้ว ไปตัวเรากลับไปเล่น BLEACH Soul Resonance กันต่อดีกว่า
ได้เลยค่ะ อุ้ยไปเล่นเกมกัน
นี่มันเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย ว่าแล้ว ก็เล่น BLEACH Soul Resonance บ้างดีกว่าเผื่อเมียที่บ้านจะกลับมารักเราบ้าง